ความคืบหน้า การก่อสร้างวิหารและเทฝ้า รอบนอกวิหารวัดหนองขะโยวันนี้ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่างกำลังเข้าแบบคาน กะว่าจะได้เทมื้อใดสร้าง
ยังบ่ทันฮู้ครับ
มันโหเนาะ
ทันฮู้มื้อ
อ่าเราจะได้เตรียมกับข้าวกับน้ำ ไว้เพื่อสร้าง จะได้มีแฮงมีกำลัง
ประมาณอาทิตย์นี้เลยครับ
<laughs> ประมาณอาทิตย์เนาะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คุณวันอังคาร
อ่าโอเคโอเค จะได้ หาแนวทางหา กำลังไว้ อ่าทำไปเรื่อยๆ ตาม จตุปัจจัย ตามทรัพย์ กำลังน้อยก็ทำน้อย มีกำลังมากก็สร้างมาก ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ทุกท่านที่ได้ทำบุญ สมทบทุนสร้างวิหาร วัดหนองขะโยมาโดยตลอด วัดเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆหมู่บ้านจิ๋ว ทำตามกำลัง ตามปัจจัย ก็ ทำไปเรื่อยๆรอผู้ใจบุญ ผู้มีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ที่มีกำลังมากๆก็ มาร่วมสร้าง วิหารฝากไว้ในแผ่นดิน สั่งสมบุญกุศลยิ่งใหญ่ วิหารหลังนี้ก็ สร้างไปแล้ว สามล้านห้าแสนบาท ใช้จตุปัจจัยก่อสร้างไปแล้วสามล้านห้าแสนบาท ยังขาดจตุปัจจัยในการก่อสร้างอีกจำนวนมาก ขอเจริญพรเชิญผู้ใจบุญทั้งหลาย มา สั่งสมบุญสร้างวิหารฝากไว้ในแผ่นดิน ไว้ให้พุทธศาสนิกชนลูกหลาน ได้ กราบไหว้ ทำพิธีกรรมทางศาสนา เป็นกุศล อันยิ่งใหญ่ บ้านหนองขะโย ตำบลตำแย อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ มี สามสิบ กว่าหลังคาเรือน วัดก็เพิ่งสร้างใหม่ เพิ่งตั้งใหม่ วัดสร้างใหม่ เพิ่งวัดตั้งใหม่สร้างใหม่ ยังขาดเสนาสนะ อีกจำนวนมาก นี่ก็คือวิหารหลังแรก ของวัด ศาลาก็เป็นศาลากลางบ้านหลังเก่า กว่า สามสิบ ปีแล้ว มีห้องน้ำ มีห้องเก็บของ มีกุฏิเล็กเล็กสองหลัง ยังขาดเสนาสนะ อีกจำนวนมาก อย่างเช่นกำแพงวัด ซุ้มประตู ท่านใด ต้องการ สร้าง เสนาสนะหรือ ซุ้มประตูหรือกำแพง วัดก็เจริญพร มีความประสงค์ก็เจริญพร แจ้งความจำนงมาได้นะ ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือวัดเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆ ในประเทศไทยของเรา ทำให้พุทธศาสนารุ่งเรือง สืบไป นี่ก็ ขอ เจริญพร ยุติ การ ถ่าย คลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอเจริญพร สวัสดีทุกท่าน